สองมานี่อันนี้ อ้าว
ครับ
อยู่ในใจโอ้ครูไม่ได้ทำไมเจ้าตื่นเต้นกับเขา ประกาศค่ะ
เอาเลยครับและขออนุญาตประกาศเป็นรางวัลชนะเลิศ
คนที่ประกาศคือชนะนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ชนะนะฮะคือคนที่ได้ตำแหน่งธิดาพระแม่โพสพนะฮะซึ่งชื่อผมประกาศคือตำแหน่งธิดาพระแม่โพสพครับ
ค่ะ คือมงลงคนนั้นโอเคค่ะ
มงลงนะฮะ ส่วนคนที่ไม่ได้ประกาศผลออกไปจะได้ที่2ครับ
ค่ะได้รองชนะเลิศ
ก็คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ฮะ
สวยทั้งคู่ครับ
และรางวัลธิดาพระแม่โพสพในประเพณีเปิดประตูเล้าสู่ขวัญข้าวประจำปี 2567 ครั้งที่ 26 ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
อะไรดีครับ
หมายเลข
คุณโกบีดูช่วยนะฮะกว่าอ่านผิดหมายเลข
ไม่เห็นค่ะคุณพี่มา
อ้าวแสดงความยินดีกับหมายเลข2ครับ นางสาวกัญญาณัฐชินจักรครับได้รับตำแหน่งธิดาพระแม่โพสพในปีนี้ครับ โอ้ยนี่นะฮะ น้องปลายฟ้าส่งต่อให้กับน้องกัญญาณัฐเรียบร้อยนะฮะในตำแหน่งธิดาพระแม่โพสพของเราปีนี้ ขออนุญาตนะครับอ่านสักนิดหนึ่งกัญญาณัฐชินจักรนะฮะจากบ้านดอนยมครับผู้ส่งเข้าประกวดผู้ใหญ่ประวิตรแสนคำฮะ
ขออนุญาต ความจริงความสวยก็ใกล้เคียงกันเนาะคุณครูแต่น้องก็จะมีความสามารถพิเศษที่ถือว่าโดดเด่นอยู่นะ
ครับ เรื่องของการตอบคำถามใช่ไหมฮะซึ่งก็สำคัญ
การแนะนำตัวนะก็โอเคนะคะเก่งทุกหมายเลขนะคะจน
นำตัว ครับ
ถือว่ากรรมการท่านเก่งมากๆที่สามารถตัดสินออกมาได้นะคะหลายปัจจัยเนาะที่ทางคณะกรรมการได้
ครับ
รวบรวมให้คะแนนนะคะ น้องไปเข้ายืนกลางค่ะลูก